สวัสดีครับมื้อนี้ครูลูนลุยสวนสิพามาเบิงเสาวรสนะครับเสาวรสบ้านเฮาเอิ้นว่าหมากกระทกรกนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับนี่เพิ่นจะเป็นเครือเป็นเถาวัลย์นะครับเพิ่นจะเลื้อยขึ้นไปตาม โครงสร้างของโดมที่สร้างไว้นะครับ อันนี้ปลอดสารพิษอีหลีนะครับนี่คือ สังเกตเบิ่งใบเพิ่นเนาะ แมลงก็สิกิน ตามใบ เป็นหูสวอเซเวหูจองปองแจงแปงนั่นนะครับ ลูกของเสาวรสก็จะเป็นลักษณะกลมๆ ผิว เรียบนะครับผิวเกลี้ยงเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าผิวเกลี้ยง ผิวเรียบไม่ขรุขระ อันนี้คือลูกเสาวรสนะครับ ถิ่นกำเนิดเพิ่น ตามที่ ศึกษามานะครับเพิ่นว่ามาจากทางแอฟริกาใต้พุ่นเด้นี่ เสาวรสหรือว่าหมากกระทกรกนี่ ปลูกง่ายนะครับปลูกได้ทุกพื้นที่ นะครับคือยังอยู่นี่ก็ ปลูกขึ้นมาแล้วก็มีลูก มีผลออกมาแบบนี้นะครับ เยอะอยู่พอสมควรนะครับนับดูแล้วก็ได้ประมาณ100กว่าลูก100กว่าผลนะครับ เสาวรสนี่สรรพคุณเพิ่นนี่ มีหลายข้อนะครับทั้งหมดนี่เคยศึกษาดูแล้วประมาณ37ข้อ เสาวรสนี่นอกจากจะ มีสรรพคุณทาง ยาแล้วก็ยัง ช่วย ให้ร่างกายนี่ชะลอความแก่นะครับชะลอความแก่ ใครอยากเป็นหนุ่ม ก็พยายามใครอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวก็พยายามรับประทานบ่อยๆนะครับ เสาวรสจะช่วยให้ชะลอวัย ลดริ้วรอยนะครับผู้ใดมีห้อยตีนกานะครับ รอยตีนกานะครับไม่ใช่รอยตีนกู <laughs> ผู้เมียว่าระวังรอยตีนกูว่าซั่นรอยตีนกูนี่ย่านอยู่เนาะครับถ้ารอยตีนกานี่ก็ ยังพอแก้ได้เพิ่นว่าถ้ารอยตีนกูระวังว่าซั่น ขออภัยนะครับว่าภาษาพ่อขุนราม รอยตีนกา <coughs> เสาวรสช่วยได้นะครับ ว่าไปเว้ามาก็ไอเนาะเสาวรสนี่ครับนอกจากจะช่วยชะลอความแก่ ลบริ้วรอยย่นบนใบหน้าแล้วก็ยังจะช่วย ต่อต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ผิวพรรณดีแล้วยังช่วย ต่อต้านอนุมูลอิสระและยัง มีวิตามิน A นะครับมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตานะครับผู้ใดตาฝ้าตามัวตาฟาง ตาฟางก็ไม่ดีนะครับ อย่าลืมรับประทานเสาวรสหรือว่าหมากกระทกรกนะครับ อันนี้หมากกระทกรกปลูกไว้ตามหัวไร่ปลายนานะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ละ ปลูกไว้เพื่อรับประทานในครัวเรือนนะครับเนี่ยเบิ่งเพิ่นเสาวรสห้อยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่นี่นะครับ เสาวรสนี่ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายอยู่ อันนี้ไม่ได้ ใส่ยาใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ปลูกธรรมชาติ ลูกเมื่อกี้นี่ออกจะเหลืองๆนะครับเหลืองๆนิดหน่อยนะครับ 2-3 วันที่แล้วนะผมก็ได้เก็บลูกเสาวรสไป บ้านเฮาเอิ้นว่าเก็บไปบ่มเนาะมันแก่เต็มที่แล้วเพิ่นว่าเก็บไปบ่มไว้ได้3 มื้อ ออกสีเหลืองๆแล้วก็รับประทานดูข้างในหวานจ่อยๆเนาะผู้ใดมักรส หวานกลมกล่อมนะเสาวรสนี่ รสชาติดีอยู่พอสมควรเนาะ บางคนก็ว่าเอาไปก้อย <laughs> ก้อยใส่พริกใส่เกลือใส่ ปรุงรสแล้วแต่นะครับ อันนี้คือดอกของเสาวรสนะครับเสาวรสนี่จะมีดอกสวยงามนะแตกต่างจากดอกอื่นๆนะครับ นี่คือดอกเสาวรสมีสีม่วงและก็สีขาวนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เบิดสู่ต้นสู่เครือเนี่ยหาก็เห็นดอกเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นลูกเป็นผลเบิดแล้วนะครับ นี่คือลูกเพิ่นห้อยอ้นต้นเอ็นเตี้ยนอยู่ทั่วทีปทั่วแดน ออกไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่เสาวรสลูกนี้จะมีลักษณะ นี่นะครับ มันวาวกลมเกลี้ยง ลูกจับได้นะครับ บ่เหงานะครับบ่หล่นเพิ่นนี่บ่หล่นง่ายเนาะ บ่หล่นขวนง่ายนะครับ ลูกหนึ่งก็หนักอยู่พอสมควรนะครับ ดึกใส่หัวหมานี่ฮ้องเองเลยนะครับหนักอยู่เด้เสาวรสนี่ก็ได้ นะครับ ในโดมนี้ที่ผมทำไว้นี่ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเสาวรสนะครับปลูกง่ายรสชาติดีกลมกล่อม รับประทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ <laughs> เสาวรสนี่ครับนี่ลูกนี้มันหล่นลงมาจาก ข้างบน นะครับใครอยู่บนถือหัวเจ้าของเนาะ หล่นลงมานี่เสาวรสนี่นะครับลูกนี้คงจะแก่เต็มที่แล้วนะครับ ไปไว้2 มื้อ 3 มื้อเนี่ยครับจากพวงนี่แหละมันหล่นลงมานะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ